จุงดังแท็กทีมร่วมงาน World Champion of UV Protection UVMune 400 Challenge ท้าเช็คประสิทธิภาพกันแดดยืนหนึ่ง ลาโรชโพเซแบรนด์เวชสำอางจากฝรั่งเศสที่แพทย์ผิวหนังทั่วโลกแนะนำเป็นอันดับหนึ่ง ที่มีความเชี่ยวชาญในด้านผลิตภัณฑ์ดูแลปัญหาผิว และการปกป้องผิวจากแสงแดด จัดอีเวนต์ใหญ่ใจกลางเมือง World Champion of UV Protection UVMune 400 Challenge ชวนท้าเช็คประสิทธิภาพกลุ่มผลิตภัณฑ์กันแดดใหม่ ลาโรชโพเซแอนเทริโอส UVMune 400 ที่มาพร้อมกับสารกันแดดใหม่ Maxoril 400 เพื่ออัปเกรดการปกป้องผิวจากรังสี UV ครอบคลุมไปจนถึงช่วง 380 ถึง 400 นาโนเมตร หรือเรียกว่า Ultra Long UVA พร้อมพบกับ 2 นักแสดงหนุ่มสุดฮอต จุงอาเซน และดังณัฎฐ์ฐชัย ร่วมแชร์ประสบการณ์การเลือกใช้ผลิตภัณฑ์กันแดด และการันตีประสิทธิภาพกันแดดยืนหนึ่งจบถึง Ultra Long UVA ที่สุดของการปกป้องรังสี UV ที่เหนือกว่า ก่อนปิดท้ายด้วยกิจกรรม mini fan talk จุงดัง ที่เรียกเสียงกรี๊ดดังสนั่นจากเหล่าแฟนคลับค่ะ
โอเคค่ะ ก็วันนี้นะคะผลิตภัณฑ์ La Roche-Posay ซึ่งเป็นแบรนด์เวชสำอางอันดับหนึ่งที่มีแพทย์ผิวหนังแนะนำทั่วโลกนะคะ ก็เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ Anthelios ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ป้องกันแสงแดดนะคะ ซึ่งมันจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ป้องกันในเรื่องของรังสี UVA ซึ่งเป็น wavelength ที่ยังไม่มีใครในตลาดปกป้องได้ ซึ่งอย่างที่เราทราบกันว่ารังสี UVA มีอันตรายกับผิว แล้วก็โดยเฉพาะวันนี้เราจัดกิจกรรมตรงสยามสแควร์ตรงนี้ เพราะว่าเป็นเขาเรียกท้าทายกับแสงแดดกันเลยท้าทายกับรังสี UV นะคะทุกคนก็จะได้พิสูจน์ประสิทธิภาพของรังสี
ใช่ครับผม
UV ตัวนี้ค่ะ
เข้ากับ summer แล้วก็อากาศในเมืองไทยของเรามาก
ใช่ จริง ๆ ยิ่งตอนนี้ถ้าเราสังเกตดู UV index มันก็เพิ่มขึ้น แสงแดดก็ทำร้ายผิวในทุกๆที่ และโดยเฉพาะช่วงนี้กำลังจะถึง summer ที่อากาศร้อนมากๆนะทุกคนจะต้องมีการดูแลแล้วก็ป้องกันผิวจากแสงแดดนะคะ
ครับวันนี้ได้เกียรติน้องๆคู่จิ้นสุดฮอตมาร่วมงานในครั้งนี้ด้วยเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่น้องจุงน้องดังมาเป็นตัวแทนนะคะ ร่วมงานเป็นตัวแทนที่จะดูซิว่าเอ๊ะผลิตภัณฑ์ของเราเป็นยังไง
ครับ
ใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง ก็คิดว่าน่าจะมีแฟนๆของน้องๆที่จะช่วยกันเอ๊ะดูซิว่าน้องจุงน้องดังใช้แล้วสามารถทำตามได้หรือเปล่านะคะ
ครับอันนี้ก็เอาใจสุดเลยจุงก็ถือแล้วครับเป็นไง
ครับผม
ซี
บ้างครับ
จริงจริงดีใจมากครับผมวันนี้ก็เหมือนแบบได้เรามาเป็นตัวแทนที่เราจะมอบสิ่งดีให้กับทุกคนนะครับผมนะกันแดดตัวใหม่
ค่ะ
ครับผม จริงๆก็ดีใจมากเลยครับผมคือจริงๆก็เป็นแฟนพันธุ์แท้ของ La Roche-Posay แล้วคือกันแดดก็เคยใช้ตัวเก่าครับผม
ค่ะ
อันนี้คือตัวใหม่ที่ได้ลองใช้มาครับผมก็อยากจะบอกว่าเนื้อมันแบบ
ค่ะ
invisible fluid มันจะแบบบางเบาแล้วก็แบบทาปุ๊บแล้วก็หายไปเลย
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
ครับผมไม่เหนียวเหนอะหนะด้วย
ใช่ แล้วก็ป้องกันรังสี UVA
ใช่
แสงแดดทุกอย่าง
แล้วก็ Air Pollution ด้วยครับผมใช่
ใช่ๆ โดยเฉพาะตอนนี้ที่ PM
จุงกับดังมีเคล็ดลับอะไรไหมครับเพราะเราต้องเจอแสงไฟเจอแดดทำงาน ที่แบบข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยเรามีเคล็ดลับดูแลตัวเองอะไรยังไงบ้าง
ครับผมจริงๆแล้วถึงแม้ว่าเราจะทาครีมบำรุงแทบตายแต่ถ้าเราไม่ใช้กันแดดนะครับมันก็เหมือนแบบสูญเปล่าเพราะฉะนั้นน่ะ key หลักในการดูแลผิวก็คือกันแดดครับผม
ครับ
ใช่ครับผม
อา
ก็ดังละ
ครับผมสำหรับผมอยากจะบอกทุกคนว่ากันแดดจริงๆเป็นพื้นฐานที่ทุกคนควรจะใช้อยู่แล้วครับผมถึงจะแบบขี้เกียจทา skincare บางคนอาจจะแบบไม่มีเวลาแบบออกจากบ้านอะไรเงี้ยแต่ผมว่ากันแดดยังไงก็ต้องทาครับผมแล้ว
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ตัวที่แนะนำมากๆคือ La Roche-Posay Anthelios UVMune 400 นะครับผมซึ่งป้องกัน
ครับ
Ultra Long UVA ได้ด้วยครับผม
ใช่ถูกต้องค่ะ
ครับความพิเศษของงานในการเปิดตัวในวันนี้ครับแฟนๆที่มาร่วมงานจะได้เจออะไรกันบ้างครับ
ก็วันนี้แน่นอนนะคะนอกจากได้เจอกับน้องจุงน้องดังแล้วนะคะก็จะได้พบกับในเรื่องของข้อมูลว่าเอ๊ะแสงแดดมันเป็นอันตรายกับผิวเรายังไงเราควรจะต้องดูแลผิวจากแสงแดดยังไงเพราะว่าครีมกันแดดเหมือนๆกันอาจจะปกป้องผิวได้ไม่เหมือนกันแล้วก็คงจะเป็นทิปเล็กๆน้อยๆจากคุณหมอที่จะมาแนะนำว่าเราจะดูแลผิวให้เหมาะกับช่วงรังสี
ครับ อ๋อ
UV เยอะๆขนาดนี้หรือว่าช่วงหน้าร้อนยังไงค่ะ
อืม
ครับแล้วสามารถใครที่อยากสนใจหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้ค่ะสำหรับคนที่สนใจฟังน้องจุงน้องดังแล้วนะคะสนใจก็สามารถ ดูแลเขาเรียกหาผลิตภัณฑ์ของ La Roche-Posay ได้นะคะในช่องทางการจัดจำหน่ายไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Watsons Boots EVEANDBOY Beautrium นะคะหรือว่าผ่านช่องทาง e-commerce เป็น Shopee Lazada Konvy นะคะหรือว่าไปตามโรงพยาบาลหรือว่าคลินิกก็สามารถพบกับผลิตภัณฑ์ของ La Roche-Posay ได้หมดเลยค่ะ
ใช่ไหมครับ
เออ
ครับผมก็ยังไงขอฝากด้วยนะครับผม La Roche-Posay UVMune 400นะครับผมจะบอกว่าใครได้ลองแล้วเนี่ยบอกเลยว่ากันแดดตัวนี้จะไปยืนหนึ่งในใจคุณแน่นอนครับมาลองกันเยอะนะครับ
โอเคครับ